สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็วันที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเนาะครับเนาะ บอกมาพามาเบิ่งซื่อๆนะครับเด้อ สิเปิดราคา ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณานำครับผม นี่ครับงัวสาวแม่นี่ งัวสาวทองแรกนะครับเด้อ เพิ่งผสมนะครับเนาะม่อนเพิ่งผสมผสมท้องแรกครับผม ผสมไอ้ท้องแรกเบิ้งใบเบิ้งหลอดน้ำกันเลยครับผม
มีหลักบ่ เออมันจะไปหาหมู
นะครับบันไทยไงไม่ใช่สิไปหาหมูครับเดี๋ยวหา
มันจะไปหาหมู
เดี๋ยวเอาหมู เดี๋ยวหมู ออกมาให้เพิ่น จักแม่ก็ได้ นี่แหละครับแม่นี่นะครับเนาะเป็นงัวขอบเครื่องเรื่องบดบดดีนะครับเนาะ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยครับงัวแม่นี่ ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้นไปนะครับเด้อความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ จังไหนก็มีแน่นอนครับร้อยห้าสิบห้าบวกงัวแม่นี่ ที่สำคัญก็เป็นงัวสาวผสมใบทองแรกเนาะครับเนาะ แข้งขาคอเขาไงจีบเล็บจีบเท่าเบิดเท่านั้นครับทางงามพุ่นแหละครับเบิ้งเอาเลยครับ ในด้านขาทกขาถอนก็คือเก่าแหละครับหัวเฉียวยอรับประกันให้คือเก่านะครับเนาะ เบิ้งใบเบิ้งหลอดน้ำกันก่อนครับค่อยเปิดราคา พอเห็นใบเห็นหลอดคือเปิดราคา ใบก็สิว่า ถือก็สิว่าถือแพงก็สิว่าแพงเนาะครับเนาะ เบิ้งพอพันเบิ้งใบเบิ้งหลอดก่อนครับ เอา เบิ้งใบเบิ้งหลอดครับผม วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะ นั่นแหละครับผมวันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะ กำหนดคลอดวันครับ สิบแปดมิถุนายนเนาะครับเนาะหกห้า พอพันเพิ่นตัวใดชูแวงเบิ้งน้ำกันเลยครับผม อืมฮิตฮอตครับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะนั่นแหละครับพอพันเพิ่น แวบของแท้ครับผม เปิดราคาได้หวานครับเด้อตั้งใจฟังเนาะครับเนาะก็สิย้ำราคา เรื่อยๆตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาเนาะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้เก้าหมื่นเก้าพันครับผม ความสูงระดับร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปเนาะครับเนาะร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้นไปนะครับแม่นี่ มีแน่นอนนะครับเนาะ แข้งขาขอเขาไง รับประกันท้องให้เช็คท้องเรียบร้อยนะครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะหลายรับประกันครับ รับประกันขาทกขาถอนหางหมกหางดอก พุ่นนะครับ ทั้งท้องก็รับประกันอีกต่างหากนะครับเนาะงัวแม่นี่พุ่นนะครับหัวนมเพิ่น บอกมาไผกับอายหัวนมนะครับหัวนมน้อยๆอยู่แนวนี่ เป็นงัวสาวท้องแรกของแท้เนาะครับเนาะแนวนี่ บ่ทันเคยถือดูดอยู่ครับผมหัวนมเพิ่น นั่นแหละครับ เบิ้งเอาเลยครับผม จะบอกรักไข่ไม่อายหัวนมแล้วครับแนวนี้ ความสูงกับรายงานให้แฟนเพจแฟนคลับฟังนะครับย้ำราคาอีกเทื่อนึงครับบัดนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมา บ่อยนะครับเนาะ เปิดราคาดูๆแน่นะข่อยเลื่อนผ่านเลื่อนไปเลื่อนมาบ่บ่พอเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ใจฮ้อนเนาะครับเนาะเอาเอาอีกเทื่อนึงครับผม เปิดราคาเก้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะโอ้ยเก้าหมื่นเก้าพันโอ้หัวเฉยก็ได้เก้าหมื่นเก้าพันครับผม ลงสาวเลยนะครับหัวเฉยเปิด ราคางัวหลายตัวหลายก็ได้โทษหลายๆครับ ยืนยันคำแรกนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันครับผม ราคานี่พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม หัวเฉยก็การันตีให้เนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งก็ได้ สั่งมือแรงนี่ส่งให้ฮอดมืออื่นเช้า โอ้ยบ่แม่นมืออื่นเช้าก็ส่งให้เลยครับผมฮอดมืออื่นเช้าเลยเนาะครับเนาะ ว่านะครับออกสไตล์ประมาณไทยเฮาสีแนวนี่แหละครับผม กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับเนาะ งัวใหญ่ระดับนี้ เฉดสีดีปะนี่ กีบเรียบกีบเท่างามดีปะนี่ บวกลบคูณหารเบิ่งเอาเลยครับผมมาถือแพงนะครับเนาะ ถ้าว่าถือก็ต่อขึ้น จักน้อยก็ได้เด้อครับเด้อ กันว่าแพงก็ ยังโทรมา ต่อกับหัวเฉาเย้าเนาะครับเนาะ ครับเป็นงัวหนาๆนะครับเด้องัวแม่นี่ ที่สำคัญก็ ความใหญ่ความยาวความสูงเนี่ยยังสิมีให้เห็นอีกหลายนะครับเด้อ เพราะว่านี่ก็เพิ่งได้ผสมไอ้ทองแรกเองเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ โอ้นะครับบั้นท้ายเพิ่น ความใหญ่ความยาวบ่เป็นสองรองตัวใดครับออกสไตล์แบบมันแนวนี่แม่นี่ ค่อนข้าง อัตคัดหยาเนาะครับเนาะ ในด้านทองเพิ่นก็รับประกันให้นะครับผม ในด้านจัดส่งของหัวใจเจ้าจัดส่งให้ฟรีครับในราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ
มันกินอันนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อกับงัวสาวผสมใบทองแรกแม่นี่ครับผมมีใบมีหลอดให้นะครับเนาะ นั่นนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เบิ้งอีกเทื่อนึงครับผม วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะอีกเทื่อนึงครับผมเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวก็ ผสมวันที่แปดกันยาครับผม กำหนดคลอดมิถุนาหกห้าครับผม
แล้วนอน
แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ด่วนนะครับเด้อโทรก่อนได้ก่อนคือเก่านะครับเด้อ เปรียบเทียบเบิ้งครับผมง่วงโคสั่งใหญ่ๆแนวนี่ สั่งใหญ่ๆแบบนี้เปิดไว้ในราคานี่ก็พิจารณาเอานะครับเด้อ ถึงแพงก็เปรียบเทียบกันเบิ้งครับผม ที่ชัวร์ๆกับเครื่องหัวเฉาเจ้ารับประกันให้เนาะครับเนาะขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันทองอีกต่างหากเนาะครับแม่นี่ เช็คทองเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไปสำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับแฟนครับ แฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะปุ่นนะครับความเชื่อเพิ่น เรื่องคอเรื่องทองเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ จีบเล็บจีบเท่าเพิ่นบานครับสักวานเล็บมาเอาโลดนะครับเนาะปุ่นนะครับ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับ ขาหน้าขาหลังนั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย งามเป็นงามนะครับเนาะ บ่มี ตามที่ฮั้วเฉ่าเย่าเบิ่งบ่มีตำหนินะครับเด้อ นะครับเนาะ ถ้า เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าพอจุดบอดหม่องใดหรือว่ามีตำหนิหม่องใดก็โทรหาได้เด้อครับเด้อ ซอยกันเบิ่งครับผม ฮั้วเฉ่าเย่าว่าบ่หัวแม่นี่บ่มี ตำหนิเนาะครับเนาะ สมบูรณ์แบบดีครับผม อ๋อนั่นแหละครับ บาทเพิ่นย่างก็ได้ สำหรับคลิปนี้จบไว้สำนี้แล้วครับเด้อขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน สั่งซื้อจัดส่งให้ฟรีโดยชาวฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะโอ้ย ฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ลิ้นพันกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้สำนี้ครับผมสวัสดีครับ